ก่อนอื่น มาทักทายจากสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนสวัสดีจ้า วันนี้สาวผู้ไทย วันนี้สาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนมาทักทายในวันที่ฝนพรำในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงฉันบ้างไหมในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม กินแกงเห็ด พากินแกงเห็ดมานี่แกงเห็ดผึ้ง ข้าวผัด พากินอย่างเดียวจ้ะไม่ได้พาเอ็ดเลยจ้ะ อันนี้ก็ทอดปลา ทอดปลาสามพันปี ทอดปลาแซ่บแซ่บ ตามด้วยกาแฟ กินข้าวกับกาแฟจ้ะ สาวผู้ไทยมาทักทายนานแล้วไม่ได้ทักทาย แล้วก็จะมาขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน ในทุกแพลตฟอร์มทั้งหลายขอบคุณหลายๆเด้อ ว่าสาวผู้ไทยกะ ไม่ได้มาทักทายนานแล้ว ยังมาทักทายเพราะ ว่าขอขอบคุณ สู้คู่สู้คนขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณมากๆขอบคุณ ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลี ขอบคุณอ๋อหรอ จากผู้หญิงตัวน้อยๆจากผู้หญิงตัวน้อยๆตัวเล็กๆคนหนึ่ง <laughs> เปลือกกันน้อยหมดจ้ะ ไม่ได้เปลือกใหญ่จ้ะ มีอย่างเดียวคือ ใจใหญ่ มันเดิมบ่ตูใหญ่อยู่อันเดียวเจอจ้ะมะหูเจอ ภาษาผู้ไทยมะหูเจอ มีมะหูเจอเหยื่ออย่างเดียว มีแววหลายอย่าให้ห่างเด้อเพราะว่าทางเว้าทางกินเนี่ยมันสิเข้ากระเด็นออกทางปะมันมีงามเนาะ ภาษาผู้ไทยสิกินก่อนเด้อ เป็นคนที่กินข้าว ช้ามีจะเป็นเด้ พยายามกินข้าวช้าๆเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็ก่อนกลืน พยายามพยายาม สาวผู้ไทยนี่ถือ สามีท้วงติ่งตลอดเลยว่าเวลากินข้าวทำไมเธอรีบกินจังเลยว่าซั่น เธอรีบกินรีบไปไหนค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยว อย่าเคี้ยวเสียงดัง มารยาทในโต๊ะกับข้าวพะนะ สาวผู้ไทยทึสามี บ่นอยู่ลังเลย <laughs> เรื่องกินข้าว สาวผู้ไทยเป็นคนกินข้าวเร็วปั๊บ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  มันจะติดคอตายแล้ววะ แกงเห็ดผึ่ง แกงเห็ดผึ้งไข่ยวนใส่ผักชีพะนะ ผักชี อุ้ย ผักชีพันปีจ้ะ เพราะว่าหยังเป็นพันปี ซื้อมาเสิร์ฟตู้เย็นแต่หึงก็จะเป็นอาทิตย์ ไม่ได้เอ็ดกินจากเธอสาวผู้ไทยก็เลยว่า ผักชีพันปี <laughs> ฝนกระตกลิ้นพำๆเมดคืน เมดคืนเมดมือ เมดมือเมดคืน ส่วนน้ำยานาง อืม ป่านี่ก็แซ่บแซ่บอือ อุดหนุนคนไทยน้ำเดียวเนาะกว่าละแซะกว่าละแกะกว่าละแงะกว่าละเงอะ กว่าละล้างกว่าละออกมาเป็นป่านั่นนี่ได้มีแม่นของง่าย คนไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันดีกว่า อืม ไป ทักทายมื้อนี้ก็เท่านี้แล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจากใจสาวผู้ไทย SasinaSweden ขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวผู้ไทย ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บรักนะจุ๊บจุ๊บ